ก่อนที่จะนั่งสมาธิทุกครั้ง เราอยู่ในสถานที่ใดก็ตาม ให้ประนมมือขึ้นระหว่างอก ไหว้ครูซะก่อนคือไหว้พระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์พุทโธธัมโมสังโฆพุทโธธัมโมสังโฆพุทโธธัมโมสังโฆสามจบ จากนั้นก็แผ่เมตตาก็ได้ข้าพเจ้าจงเป็นสุข ทุกวิญญาณขอให้มีความสุขอย่างที่ข้าพเจ้าต้องการอย่างที่ข้าพเจ้าปรารถนา เราจะไม่ จองร่างจองผานเราจะไม่ผูกพยาบาทอาฆาตจองเวรกับใครทั้งหมดในจักรวาลเนี่ย ข้าพเจ้าต้องการความสุขอย่างไรขอให้ท่านมีความสุข ดวงวิญญาณทุกดวงวิญญาณเขามีความสุขอย่างที่ข้าพเจ้าต้องการอย่างที่ข้าพเจ้าปรารถนา จากนั้นค่อยเอามือลงบริกรรมหายใจเข้าพุทหายใจออกโธ หรือจะนับอย่างที่หลวงพ่อพูดก็ได้ หายใจเข้านับหนึ่งหายใจออกนับสอง หายใจเข้านับสามหายใจออกนับสี่นับ ไม่ให้มัน หลง ถ้ามันเผลอกลับมาใหม่อีก หายใจเข้า หายใจเข้าเป็นเลขคี่หายใจออกเป็นเลขคู่คี่คู่คี่คู่คี่คู่ ถ้ามันเผลอขึ้นมามัน คู่คี่แล้วเอา มันสลับกันแล้วไม่เอาถอยหลังอีกนับ ใหม่อีก นั่นแหละต่อไปมีความตั้งใจมีความมั่งมั่นมุ่งมั่น อยู่อย่างนั้นเสมอผลที่สุดก็นะ สติของเราก็เข้มแข็งขึ้นเรื่อยๆเป็นการทดสอบ สติของตนเองนะ นี่แหละการภาวนาไม่ใช่ว่า เอาทำยังไงก็เอาอย่างเก่านะ ต้องปรับปรุงแก้ไขนะ